สวัสดีครับผมชื่อสุรศักดิ์ชัยอัดครับชื่อเล่นชื่อหนูครับนักแสดงครับ ก็นี่เลยครับอย่างแรกที่เห็น เขียนรูปครับชอบเขียนรูปเขียนมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ขอบคุณก่อนเลยนะที่ชมว่าหล่อ ไม่ค่อยมีใครชมหรอก <laughs> ที่สุขภาพแข็งแรงนะครับจริงๆแล้วก็ออกกำลังกายนะออกกำลังกายเนี่ยมีส่วนเยอะแต่เวลาออกกำลังกายมากๆเนี่ยบางทีมันก็ล้า บวกกับที่เราต้องไปแสดงละคร บางทีเลิกดึก แล้วก็เช้าต้องออกไปอีกอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็เหนื่อย มีตัวช่วยอยู่ตัวหนึ่ง นะครับก็พอดีมีเพื่อนแนะนำแล้วเขาลองทานดูแล้วมันได้ผล คือ ZENO collagen ZENO collagen เนี่ยคือพ่อลองทานไปได้สัก อาทิตย์2อาทิตย์แล้วเราก็เริ่มสังเกตตัวเอง เอ๊ะพอที่ที่2ที่ที่3เรามีความรู้สึกว่ามันสดชื่น และที่เราอดนอนเนี่ยกลับว่าเอ๊ะตื่นเช้าทำไมเรากระปรี้กระเปร่า ก็ลอง test อีกสักอาทิตย์หนึ่งเอ๊ะมันคงที่อ้าวอย่างนี้แสดงว่า ตัวคอลลาเจนซีโนตัวเนี้ยทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าจริงๆเพราะฉะนั้นนี่เลยไม่ต้องคิดเยอะ พอทานไปแล้วแล้วผลเห็นแบบนี้ ซีโนคอลลาเจนเป็นตัวที่พ่อเลือกมาเป็นตัวช่วยพ่อ จริงๆ